สนับสนุนโดย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ และวันนี้รายการของเราก็มีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชม จากแขกรับเชิญคนพิเศษ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมติดตามชมรายการของเราตั้งแต่ช่วงแรก มาจนถึงช่วงสุดท้าย ท่านผู้ชมจะได้พบว่าแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้เนี่ยเขามีเคล็ดลับการทำงานอย่างไร และมีวิธีการใช้ชีวิตอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับ ผมกำลังกล่าวถึงผู้บริหารระดับ Paradise ในธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine ครับ คุณกัมปนาท กิ่งพิลา และคุณพรณิชา ปิติธรรมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านนะครับ เข้าสู่รายการของเราต้องบอกว่า ก่อนที่จะมีการบันทึกเทปเนี่ยเผอิญนี่เป็นครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ
อาจจะตื่นเต้นกันนิดหน่อยนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดในภาคสนามจริงๆ
ครับ
คือในการทำงานจริงๆเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยเต็มที่แน่นอนนะครับ
ครับผม
คุณกัมปนาทเนี่ยมีชื่อเล่นว่าคุณโอ้นะครับแล้วก็คุณพรณิชาเนี่ยก็คือ
ครับ
ชื่อจอมค่ะ
คุณจ๋อมนะครับ เดี๋ยวผมเรียกคุณโอ้กับคุณจ๋อมก็แล้วกันนะครับ
ยินดีครับ
แล้วก็ทั้งสองท่านเนี่ยเราจะมาชวนคุยเขาบอกว่าคนเราอยู่ดีๆจะมานั่งคุยกันเรื่องปัจจุบันเลยเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ที่มาที่ไปกันนิดนึง
ครับ
ผมเลยอยากชวนคุยเรื่องราวชีวิต ย้อนไปในวัยเด็กทางของทั้งสองท่าน อาจจะย้อนไปไม่กี่ปีนะครับ <laughs> เอาเป็นว่า
ครับ
พื้นเพครอบครัวของเราเราเกิดที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไร แล้วก็ชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้าง ให้คุณโอเล่าให้ฟังก่อนดีกว่า
ได้ครับ
ครับ
ก็นะครับพื้นเพเลยก็เกิดที่จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
นะครับแต่เผอิญได้ไปโตอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับซึ่งเป็นจังหวัดติดกันเนี่ยนะครับเพราะโดยที่คุณพ่อนะครับ
ครับ ครับ
เป็นคนที่รับราชการ
ครับ
นะครับก็เลยต้อง ตอนเด็กๆเนี่ยต้องย้ายติดตามพ่อไปตลอดเวลาที่พ่อย้ายที่ทำงานไปนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ ถ้าตามภาษาว่าเด็กบ้านนอกนะครับก็
ครับ
โดยส่วนมากผู้ใหญ่เขาจะปลูกฝังไว้ว่าถ้านะครับ เป็นเด็กแล้วก็ต้องตั้งใจเรียนนะครับเพื่อ
อ่าแต่น่าจะต้องเปลี่ยนโรงเรียนบ่อยสิ
ใช่ครับ
ครับ
เพื่อที่ เขาเรียกอะไรอะโตมานะครับจะได้เป็นเจ้าคนนายคน
อ่าถูกปลูกฝังมาเลยตั้งแต่เด็ก
นะครับ แน่นอนครับถ้าเป็นคนอีสานก็คือคำโตมาได้ยินคำนี้เลยครับอาจารย์
ครับ พ่อแม่บอกว่าให้ตั้งใจเรียนเกิดศรีสะเกษไปโตที่อุบล
ใช่ครับ ครับ
นะ แล้ว แล้วระหว่างที่เราเรียนชีวิตของเราเป็นยังไง มีหน้าที่เรียนอย่างเดียวหรือต้อง ต้องทำอย่างอื่นด้วยตอนนั้น
ถ้าตอนเด็กๆก็พูดถึงว่าถ้าเป็นในครอบครัวของข้าราชการนะครับก็ถือว่า ยังไม่ลำบากเท่าไหร่
เราก็เรียนอย่างเดียว
นะครับ ก็เรียนอย่างเดียว
ความฝันของเด็กทุกคนเนี่ยอยากมีอาชีพไงฮะ บางคนโอ้โหอยากเป็นครูอยากเป็นหมออยากเป็นพยาบาลอยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหารเต็มไปหมดคุณโอ้อยากเป็นอะไรตอนเด็กๆ
ครับ ถ้าพูดถึงตอนเด็กๆถ้าเป็นโดย ของคนอีสานนะครับเขาจะปลูกฝังเลยนะครับถ้าไม่ครูก็ทหารตำรวจเพราะคำว่าเจ้าคนนายคน
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ตอนนั้นก็ฝันเหมือนกันอยากจะเป็นนายตำรวจ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเรียบเรียงมาแล้วก็พอไปไปมาๆคือความฝันในเด็กอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ถูก
ถ้าสมมุติเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคนแบบเขาทำอาชีพนี้อยู่ใช่
เราก็จะอยากเป็นแบบเขาตอนเด็กอยากเป็นตำรวจพอเป็นวัยรุ่นอาชีพเปลี่ยนไหมอยากเป็นอะไร
เราเห็นโอ้โห เปลี่ยนแล้วครับตอนวัยรุ่น
อยากเป็นอะไรฮะ
อยากเป็นวิศวกรนะครับ
อยากเป็นวิศวกรพอเข้าสู่ระดับที่โตขึ้นอยากนอกจากวิศวะเปลี่ยนอีกไหม
ครับผม เปลี่ยนอีกครับ
และท้ายที่สุดไปเรียนทางด้านไหนและจบออกมาทำอาชีพอะไรฮะ
สุดท้ายนะครับถ้าที่พอเริ่มเรียนมาแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยไอ้ที่ฝันฝันตั้งเป้าไว้เนี่ยไม่ได้เป็นเลย
เปลี่ยนหมด
ครับเพราะอะไรเพราะตามเพื่อนอีก
ครับ อืม
นะครับเพราะพอเราเริ่มมีเพื่อนเนี่ยนะครับเพื่อนก็ฝันอยากไปนู่นไปนี่นะครับอยากจะไปเรียนโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้นะครับซึ่งถ้าตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าโรงเรียนประจำจังหวัดนะครับซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของเด็กเด็กที่อยู่ต่างอำเภอออกไป
ครับครับ อืม ครับ
ว่าโตขึ้นมาก็อยากจะเป็นนักเรียนในโรงเรียนระดับจังหวัด
ครับ
นะครับพอได้มาเจอเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนอยากอย่างพอจบม หก นะครับเขาอยากไปพาไปสอบเอนทรานซ์อะไรเงี้ย
ครับ
นะครับคณะที่เลือกก็โดยส่วนมากก็เพื่อนเฮไหนเฮนั่น
อืมตามเพื่อนไป
ตามไปใช่ครับ
ครับ
ก็พอตอนตั้งแต่ประถมเนี่ยนะครับเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเรียนที่อุบลตอนนั้นนะครับอำเภอหนึ่งพอมาตอนมัธยมต้นก็ย้ายตามคุณพ่ออีกนะครับ
ครับ
ก็ย้ายไปเรียนที่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับพอมปลายก็ย้ายไปเรียนที่ยโสธรและทีเนี้ย
ฮะ
นะครับแล้วพอเรียนตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะตอนเด็กๆนี่เป็นคนที่เรียนจะเรียกว่าเรียนเก่งก็เก่ง
ครับ
นะครับมีโอกาสก็คือแทบจะไม่ต้องอ่านหนังสือคือตั้งใจเรียนในห้องเนี่ยนะครับเราเข้าใจพอทำข้อสอบปุ๊บเกรดออกมาดีนะครับเพราะเราเข้าใจแต่พอมปลายปุ๊บเนี่ยด้วยสถานที่ที่ว่าเราต้องเข้าไปเรียนในตัวโรงเรียนในจังหวัดแต่บ้านเราอยู่อีกอำเภอหนึ่งนะครับทีนี้ด้วยความที่ไม่เคยห่างครอบครัวนะครับพอเราได้ขึ้นรถแล้วไปโรงเรียนอิสระมันจะเริ่มเยอะขึ้น
อืม อ่า
นะครับตรงนั้นอ่ะมันจะเริ่มจะเริ่มมีเขาเรียกว่าเริ่มมีพวกบุหรี่พวกอะไรเข้ามาในชีวิตแล้วนะครับจากเด็กที่ตั้งใจเรียนในห้องนะครับก็เริ่มจะไปตามเพื่อนแล้ว
อ่า แล้วแล้วแล้วสรุปแล้วตอนนั้นเป็นเด็กเกเร
เริ่มเริ่มครับอาจารย์
อ่าและและชีวิตไปยังไงต่อฮะ
ก็แต่ก็ยังโชคดีที่พอตอนนั้นยังมีระบบ Entrance อยู่
อ่าแล้วเราไปเลือกคณะอะไรยังไง
ก็ ตอนนั้นผมได้เอ่อเลือกเรียน เขาให้เลือกได้สี่คณะใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นความคิดส่วนตัวคือเราชอบวิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับก็ได้เข้าไปเขาเรียกอะไรเอนทรานซ์ติดคณะวิศวะเทคโนโลยีทางการเกษตรนะครับ
อ่า แล้วทีนี้พอพอพอไปเรียนตรงนั้นแล้วออกมาแล้วได้ทำอาชีพอะไรฮะ
ไม่จบครับอาจารย์
อ่า
ครับด้วยความที่บอกว่าติดเพื่อนเนี่ยครับ
อ่า
ปีหนึ่งเข้าไปนะครับเพื่อนเขาอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบเนี่ยเราไปแล้วเที่ยวตามบ้านเพื่อน
ครับ ฟังคุณโอ้เล่าเนี่ยนะ เรียกว่าชีวิตในวัยรุ่นเนี่ยโลดโผนโจรทะยานมากเลย สรุปไปเรียนมากี่ที่เนี่ยฮะ
โหเรียนหลายที่มากเลยครับอาจารย์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นราชมงคลนะครับ
อ่า ครับ
รามคำแหง
รามคำแหงครับ
นะครับราชภัฏ
ราชภัฏ
นะครับแต่ก็ไม่จบสักที่ครับอาจารย์
โอ้ ประสบการณ์เยอะมากเลยนะ ได้เจอเพื่อนหลากหลายสถาบัน
<laughs> ครับ
ได้เจอบรรยากาศเยอะแยะ
ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ชีวิตในวัยรุ่นเนี่ยบางทีมัน มันก็มันขาดผู้กำกับนะ บางทีเราก็อาจจะหลงสนุกสนานกันไปนะครับเราก็ก็เลย
ใช่ ครับ
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สิ้นสุดอยู่แค่นั้น
ครับ
ผมทราบว่าจริงๆแล้วชีวิตของคุณโอ้ก็ยังอุตส่าห์พาตัวเองจบจนได้ แต่จะจบยังไงเนี่ยผมหันมาถามคุณจ๋อมก่อนดีกว่า นี่เขาเป็นหนุ่มศรีสะเกษมาโตที่อุบล แล้วก็ย้ายไปยโสธรไปนู่นไปนี่เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วคุณจ๋อมเป็นสาวที่ไหน คนพื้นเพจังหวัดอะไรฮะ
ค่ะ ดิฉันนะคะก็เป็นคนจังหวัดจันทร์นะคะ
ครับ
แล้วก็มีพี่น้องอยู่หกคนดิฉันเป็นคนที่สองแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็น
ครับ ครับ
เอ่อ แม่ค้านะคะเป็นเจ้าของกิจการซึ่งจะแตกต่างกับคุณโอ้ค่ะ
ครับ อ่า นี่เขารับราชการ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือคุณพ่อเนี่ยจะสอนว่าห้ามเป็นขี้ข้าคน อันแรงไปไหมคะอาจารย์
อืม ก็เป็นไปได้ที่ผู้ใหญ่บางคนเขาเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานนะ
<laughs> ค่ะ คือหนูจะมีปัญหาในเรื่องของการเรียนคุณพ่อจะไม่สนับสนุน เพราะท่านบอกว่าเรียนจบไปก็ต้องเป็นขี้ข้าเขา
ครับ อืม
คุณพ่อมีกิจการให้อย่างเงี้ยค่ะก็จะทะเลาะกันตลอดทั้งสามคน
ครับ เขาอยากให้ทำมาช่วยธุรกิจที่บ้าน
ทำกิจการค่ะ แล้วธุรกิจของคุณพ่อก็คืออู่ซ่อมรถยนต์ค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
หนูเนี่ยก็
มันเข้ากันได้ไหมเนี่ย กับผู้หญิง
<laughs> ลูกสาว
สวยๆบอบบางแบบนี้
หนู หนูขับรถเป็นตั้งแต่ สิบเอ็ด ขวบนะคะแล้วก็ซ่อม
ครับ ครับ
ซ่อมเครื่องยนต์เป็นนะคะแล้วก็ออกเหล็กค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็มีสาย มีปัญหาสายตา
อ๋อ
คุณ คุณครูเนี่ยก็มาทะเลาะกับคุณพ่อ บอกว่าลูกเป็นผู้หญิงนะคุณลุง
ครับ ครับ
อ่ะ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาสรุปว่าคุณพ่อเนี่ย drop เราที่ป หก
อ๋อ
ค่ะก็เลยมีปัญหา
ครับ ด้วยความมั่นใจไงว่ามีกิจการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ดิฉันก็ เอ่อ กับคุณแม่เนี่ยจะค่อนข้างติดกัน คุณแม่ก็บอกว่าหนูไปอยู่กับพี่สาวเถอะ
ครับ
ก็เลยได้เดินทางเข้าเมืองอะนะคะอาจารย์
ครับ ครับ
พอเข้ามาเสร็จก็มาเรียนกศน เพราะว่ามาไม่ทัน
อ่า
ค่ะ ดิฉันก็เรียนกศนเนี่ย เมื่อก่อนจะเป็นโรงเรียนผู้ใหญ่
ครับ
ไม่ใช่โรงเรียนกศน
ครับ
ค่ะเป็นมต้นก็เรียนจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ครับ
ส่วนชีวิตกลางวันก็รับจ้างทั่วไป เสร็จแล้วก็มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่ เอ่อ พอเรา เรา เราเริ่มเปลี่ยนความฝันแล้วดิฉันก็อยากเป็นมัคคุเทศก์
อืม
ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาเรียนที่กรุงเทพที่รังสิตนะคะ
อ่า ครับ
ก็ เอ่อ มาเรียนที่โรงเรียนสถาบันชื่อดังของรังสิตนะคะ ก็เรียนอยู่ได้ประมาณสามคอร์ส
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็ทำงานไปด้วยนะก็มาเจอกับคุณโอ้ค่ะ
ครับ อ่า เรียกว่าสาวเมืองจันทร์แต่พยายามพาตัวเองเรียนตึ๊ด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 ด้วยอาชีพใฝ่ฝันอยากจะเป็นมัคคุเทศก์
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเจอกันได้นะครับ คุณจ๋อมมาเจอกับคุณโอ้ละ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พอมาเจอกัน นี่เขาเขาเรียกว่ายังไงดีอะเชี่ยวชาญมากผ่านมาแล้วหลายมหาวิทยาลัย คุณจ๋อมมาเจอผู้ชายคนนี้นะ แล้วเห็นว่าโอ้เรียนมาหลายที่เนี่ยทราบว่าคุณจ๋อมเป็นคนวางแผนชีวิตให้เขาใหม่
ก็เอ่อพอเราเห็นแล้วคือความหวังของคุณคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณโอ้เนี่ยอยากเห็นใบปริญญาตรีซึ่งแตกต่างกับดิฉันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ในส่วนของดิฉันเนี่ยจะไม่มีใครวางดิฉันจะวางเองค่ะ
อ่า ครับ
ตอนนี้ก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเราก็จ้องมองเอ๊ะทำไมคนที่มีคุณพ่อคุณแม่ส่ง
ครับ
กับคนที่ต้องหาเงินเรียนเองมันช่างแตกแตกต่างกัน
อ่า
นะคะจนมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะก็เอ่อดิฉันก็เอ่อพอจะคุยรู้เรื่องก็ไปช่วยพี่สาวทำงานที่ต่างประเทศนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ไปได้สักพักหนึ่งก็ต้องกลับค่ะเพราะว่ามีห่วง
ครับ
ก็คือคุณพ่อคุณเอ่อคุณแม่นะคะของคุณโอเนี่ยท่านเสียชีวิตนะคะ
ครับ อ๋อ
ดิฉันก็เลยกลับมาแล้วก็ไม่ไม่ได้กลับไปอีกนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็กลับมาทำธุรกิจที่จังหวัดจันทร์ค่ะ
ครับ มาทำธุรกิจส่วนตัวที่จังหวัดจันทบุรีด้วย แต่ระหว่างก่อนหน้านั้นก็คือชวนคุณโอ้ไปเรียน
ค่ะ ยังไม่ได้ชวนค่ะอาจารย์คือคือตอนนั้นเหมือนเราต้องต้องพากจากกันเพราะว่าที่บ้านจะจะบอกว่าสองคนเนี้ยเอ่อถูกของทั้งคู่อะค่ะต่างคนต่างทำของค่ะอาจารย์ก็คือว่าทำไมโอ้ถึงรักจอมจังทำไมจอมถึงห่วงโอ้จัง
ยัง อ๋อ ครับ ครับ
ทั้งทั้งที่พี่สาวก็มีกิจการอยู่ต่างประเทศก็ไม่ยอมไปสักทีเรียนภาษาก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เสร็จแล้วหนูก็เลยแบบก็มีปัญหาตรงที่ว่าคุณแม่ของคุณโอ้เนี่ยค่ะท่านก็เหมือนกับเราเพิ่งจะเริ่มคบกันท่านก็เหมือนห่วงแล้วคิดว่าท่านคงมองออกอะค่ะว่าเราเอาอยู่
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ท่านก็เขียนจดหมายไว้ให้ดิฉันหนึ่ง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 แผ่นนะคะสั้นๆเลยค่ะอย่าทิ้งน้องนะ
อ่า
ซึ่งพอเราอ่านแล้วเนี่ยตอนนั้นกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยค่ะสามวันคุณแม่เสีย
อืม
ดิฉันอ่านปุ๊บแล้วก็สัญญากับคนที่แบบใกล้เสียชีวิตอะค่ะไม่ต้องห่วงค่ะแม่คือสัญญาไปอย่างนั้นนะคะ
อืม ครับ
<laughs> เสร็จแล้วพอพอเรากลับไปทำธุรกิจเสร็จเพื่อนๆของคุณโอเนี่ยก็จบหมดเลยจบกันหมดแล้วคุณโอต้องอยู่หอคนเดียว
อ่า ครับ
เราก็เลยนึกถึงคำของคุณแม่ว่าอย่าทิ้งน้องนะ
ครับ
เราไปรอดแล้วค่ะอาจารย์เพราะหนูเปิดท้ายขายของนะคะขาย gift shop อะไรพวกนี้ค่ะตลาดนัดก็เลยเชิญเขากลับมาบอกว่าเธอมาเป็นช่วยกิจการฉันหน่อยฉันให้คุณเดือนละ
ครับ อืม ครับ
หกพัน
ครับ
ค่ะก็คือให้ค่าแรงด้วยนะอาจารย์
ครับ
มาเป็นเจ้าของกิจการของชำอะค่ะอาจารย์ที่ที่ตลาดนัด
อ่า ครับ
ส่วนดิฉันก็เปิดมินิมาร์ทนะคะ gift shop ค่ะ
ครับ ครับ และท้ายที่สุดก็ไปชวนกันเรียน
ใช่ค่ะก็คือเขาก็ยัง worry อ่ะโทษนะคะเขาก็ยังกังวลอยู่นะคะอาจารย์เราก็เลยมองเอ๊ะหรือเราต้องเสียสละเอ่อลงไปเรียนคุมซะและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กังวล อ่าไปเรียนด้วยกัน
ใช่ค่ะดิฉันก็เลยลงให้ลงให้แต่มีข้อแม้นะคะอาจารย์ถ้าสอบตกหนึ่งวิชาจะไม่ลงให้อีกหนึ่งวิชา
อืม
ผลสุดท้ายคุณโอ้ก็เลยจบช้ากว่าดิฉันคือประมาณหนึ่งปี
อ่าเห็นไหม
หนึ่งปีค่ะอาจารย์
ในที่สุด ในที่สุด
คนคุม
ก็ ก็จบมาจนได้
<laughs> ใช่ค่ะ
นะ ที่มสธ
สี่ปีค่ะจบสี่สี่ปีครึ่งประมาณนั้นค่ะ
ครับ ครับ ทีนี้พอเราเรียนจบมาปั๊บเนี่ย เราก็เหมือนมาดูแลกิจการ คือมาทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็มาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
ค่ะ อ่าค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยพยายามฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งมาลงเอยที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมีธุรกิจส่วนตัวด้วยกันแล้วเนี่ยชีวิตหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงหน้านะครับ
เขาบอกว่าผีซ้ำด้ามพลอยมีจริงนะคะ
อ่า
ในขณะที่ฉันโดนจับซีดีรถยนต์ที่ได้ออกตลาดนัดเนี่ยหาย
อ่า
นะคะซึ่งหายตอนที่ประกันขาดเนื่องจากว่าดิฉันทำงานหลายที่
ครับ
ลืมวันที่จะต่อประกันแล้วก็ไม่ได้ เอ่อเขาเรียกอะไรไม่ได้ตกลงกับบริษัทว่าเราจะโอนเงินไปตอนไหน
ครับ
ตอนนี้เลยค่ะอาจารย์เป็นหนี้ตรงรถเนี่ยสามแสนกว่า
อืม
นะคะซีดีนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะอาจารย์
ครับ
ตีเช็คล่วงหน้าหนึ่งปี
ครับ
สรุปว่าหนูต้องส่งปีละหลายแสนบาท
ครับ
คือไม่สามารถยกเลิกสัญญาได้